สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นจำปีสมโภช121 ปีนะครับของเสาหลักเมืองนะครับ เสาหลักเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองนะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับผมที่จะนำมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ก็จะเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ ลงยาแดงนะครับผมนี่นะครับ เหรียญท้าวเวสสุวรรณโณจตุมหาราชิกานะครับศาลหลักเมืองนะครับ ที่ระลึกสมโภช121 ปี จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ปี 2565 นั่นเองนะครับ นี่นะครับ กล่องนะครับก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ มีโลโก้วัดจุฬามณีนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่แกะซีลนะครับ แกะซีลด้านนอกมาแล้วนะครับผมก็ไม่มีซีลเดิมให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้จะเอาเหรียญมาให้ทุกท่านได้ชมความสวยงามแล้วก็รายละเอียดนะครับ ในการ ดูสำหรับรายการนี้นะครับผม แกะเข้ามานะครับ ด้านในกำมะหยี่ก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ เป็นฟองน้ำนะครับผมแบบนี้เลย ตัวเหรียญนะครับผมนี่นะครับ ก็จะเป็นเงินบริสุทธิ์ลงยาแดงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมความสวยงามกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ผมก็เป็น เหรียญหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าเป็น เหรียญที่พุทธาภิเษกพิธีใหญ่มากๆนะครับผมเพราะว่ามีเกจิมาร่วมพิธีพุทธาภิเษกเนี่ย121 รูปนะครับ จากทั่วประเทศนะครับผมที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญระดับจังหวัดนะครับ ระดับจังหวัดสมุทรสงครามเลยก็ว่าได้นะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญจำปีท้าวเวสสุวรรณโณวัดจุฬามณีนะครับผมนี่นะครับ หูเหรียญนะครับ ผมเป็นหูตันๆแบบนี้เลยนะครับ ลวดลายนะครับลวดลายสวยงามนะครับ เป็นลวดลายแบบออกทางแบบจีนสักนิดนึงนะครับ หูเหรียญนะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นลวดลายจีนนะครับ ผมแบบนี้นะครับ ปั๊มลงไปเลยนะครับผมแล้วก็ ซุ้มเหรียญนะครับซุ้มเหรียญก็จะเป็น อักขระยันต์นะครับผมที่ว่าเป็นพระคาถาเทวธรรม แล้วก็ พระคาถาเทวธรรมนะครับ ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ เป็นซุ้มพระคาถาเทวธรรมนะครับ เป็นธรรม สำหรับเทวดานะครับผมส่วนด้านขวาก็จะเป็นพระคาถาเทพอาวุธนะครับผมอยู่ทางด้านขวาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ใบหน้าขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เข้มขลังดุดันนะครับจมูกโตๆหน่อยนะครับผมก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ รุ่นจำปีสมโภช121 ปีนะครับผมนี่นะครับ รายละเอียดทุกอย่างชัดเจนนะครับ เข้มขลังนะครับนี่นะครับท้าวเวสสุวรรณโณวัดจุฬามณีนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ เป็นลวดลายนะครับ ลวดลายแบบนี้เลย วัดจุฬามณีนะครับผม นี่นะครับ ลาภผลพูนทวีนะครับผม ด้านขวาเขียนว่าร่มเย็นเป็นสุขนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ พื้นหลังนะครับ เป็นคุ้ยพื้นแบบคุ้ยมือนะครับ นี่นะครับ คุ้ยมือหมดเลย แล้วก็ลงยาแดงนะครับ เป็นลงยาร้อนนะครับผม นี่นะครับ สังเกตลงยาแดงนะครับ ของวัดจุฬามณีนะครับ ก็จะเป็นสีส้มๆแบบนี้นะครับผม จะไม่ใช่สีแดงจ๋าๆนะครับผม ก็จะเป็นออกสีส้มๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ สะอาดนะครับ ดูขาวนะครับผม ขาวมากๆนะครับ โดดเด่นสวยงาม ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังรายละเอียดจะเป็นแบบนี้นะครับผม ตรงกลางนะครับ มีเสาหลักเมือง ด้านบนก็จะมี เศียรของพระพรหมสี่หน้านะครับผม แล้วก็มียันบัวแก้วบัวขวัญนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็จะมี ยันตรงนี้นะครับผม ที่เป็น ยัน379นะครับ ยันเดาะ แล้วก็ยันณเทวดานะครับ อยู่สองฝั่งนะครับผม นี่นะครับ เราก็จะมีอักขระยันตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ไม่ธรรมดานะครับผม แล้วก็ชื่อรุ่นนะครับ สมโภช121 ปีนะครับผม จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้จังหวัดนะครับ ของจังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองนะครับผม มีกรองตรงนี้นะครับ น้ำแม่กลองนั่นเองนะครับ มีตราพญาครุฑนะครับ แล้วก็จะมีต้นไม้ต่างๆนะครับ พ.ศ. 2565 นะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลวดลายของแม่น้ำนะครับผม นี่นะครับ สังเกตนะครับ เนื้อเงินบริสุทธิ์ลงยาแดงนะครับผม จะต่อโค้ดเต็กเหลงไว้ตรงบริเวณตรงนี้นะครับผม ใกล้ๆกับเศียรของพระพรหมสีหน้านะครับผม พระพรหมนะครับ ถือได้ว่าเป็นเทพผู้ลิขิตชะตาชีวิตต่างๆนะครับผม นี่นะครับ ถือได้ว่าเป็น บูชาแล้วนะครับ บูชาแล้วดีนะครับ ก็เป็นเสริมชะตานะครับผม เสริมดวงนะครับผม พระพรหมผู้ลิขิตชะตาชีวิตบุคคลต่างๆนะครับ พระองค์ก็เป็นผู้ประทานพรให้ สมหวังต่างๆนะครับผม ส่วนยันบัวแก้วบัวขวัญนะครับผม ตรงนี้เราจะเห็นเป็นอักขระยันนะครับ ที่อยู่ตรงบัวแก้วบัวขวัญเนี่ยก็จะเป็น ยันมหาพรหมสองโลกนะครับ ยันมหาพรหมสองโลกก็เป็นยันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่บันดาลความปรารถนาทั้งหลายให้สำเร็จนะครับ เป็นอัศจรรย์เลยทีเดียวนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มาประทับอยู่บนหลังเหรียญนะครับ ของรุ่นจำปีสมโภชหลักเมืองของ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับผม ไม่ธรรมดานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม หลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีนะครับผม เป็นผู้จัดสร้างนะครับผม นี่นะครับ ไม่ธรรมดานะครับผม เสาหลักเมือง นะครับ ถือได้ว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่เป็นเหรียญประจำจังหวัดของจังหวัดสมุทรสงครามเลยก็ว่าได้ เพราะว่าวัดจุฬามณีนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองนะครับ แห่งเมืองแม่กลองนะครับผม ไม่ธรรมดาสำหรับรุ่นนี้นะครับผม อักขระยันต์ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยันต์ณเทวดานะครับผมยันต์เดาะท้าวเวสสุวรรณโณนะครับแล้วก็379เนี่ยพระรัตนะ3นะครับผมโพชฌงค์7สังฆคุณ9นะครับผมไม่ธรรมดาแล้วก็ด้านล่างก็เป็นยันหนุนธาตุต่างๆนะครับหนุนธาตุหนุนดวงนะครับผม เสริมดวงเสริมบารมีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมท่านใดที่ ต้องการมีไว้บูชานะครับก็ไปเช่าหาบูชากันได้นะครับสำหรับรายการนี้จะสร้างเพียง 3,999 เหรียญเท่านั้นเองแล้วก็เป็นเหรียญที่ว่ากระจายไปตาม ทั้งจังหวัดนะครับของสมุทรสงครามนะครับใครก็ต้องมีเพราะฉะนั้น 3,000 กว่าเหรียญน่ะณปัจจุบันก็หายากนะครับผมเห็นหมุนเวียนในตลาดค่อนข้างน้อยนะครับค่อนข้างน้อยมากๆนะครับผม ไม่ธรรมดานะครับ เทพแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยคือท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผมประทับอยู่ด้านหน้านะครับผมวัดจุฬามณีนะครับผมชัดเจนนะครับผมพระคาถานะครับเทวธรรมต่างๆนะครับทำผู้ที่ปรารถนาความเจริญนะครับเป็นธรรมสำหรับเทวดานะครับผม พระคาถานี้นะครับผมก็เป็นพระคาถาที่แบบ เขาเรียกว่าเป็นพระคาถาชั้นสูงนะครับที่มีไว้บูชาให้การค้ารุ่งเรืองคุ้มครองคนในครอบครัวก็เป็นสิริมงคลนะครับส่วนพระคาถาเทพอาวุธนะครับหลายๆท่านก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับเป็น พระคาถาที่ เอาไว้ป้องกันนะครับป้องกันอันตรายทั้งปวงนะครับผมเรียกได้ว่าสารพัดพุทธานุภาพนะครับป้องกันอันตรายต่างๆนะครับผมแล้วก็จะมียันด้านหลังที่เป็น ยันหนุนดวงนะครับต่างๆนะครับนี่นะครับหนุนธาตุหนุนดวงต่างๆเลยนะครับเป็น ยันที่มีแต่ความสำเร็จความสมปรารถนานะครับสำหรับรุ่นจำปีสมโภชเสาหลักเมืองของนี่นะครับวัดจุฬามณีนะครับผม แล้วก็จังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองสำหรับการต่อโค้ดเหรียญนะครับตรงนี้นะครับผมเป็นการต่อโค้ดนะครับผมตรงนี้นะครับ ต่อโค้ด3948นะครับผมก็เป็นการ run number หมายเลขนะครับอันนี้ก็ 3,900 เกือบท้ายๆเลยนะครับเพราะเหรียญจะสร้าง 3,999 นะครับผมอันนี้ก็ 3,948 ก็ใกล้ๆท้ายๆนะครับผมแต่เหรียญสวยงามนะครับเหรียญสวยงามแบบ ขาวๆเลยนะครับขาวๆเงาๆเงาวับเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาความรู้ในการจัดสร้างนะครับแล้วก็ความสวยงามของเหรียญเนื้อเงินบริสุทธิ์ลงยาแดงมาให้ทุกท่านได้ชมความสวยงามนะครับแล้วก็ความโดดเด่นนะครับความหมายดีๆของ พลังพุทธคุณต่างๆแล้วก็อักขระยันต์ต่างๆของเหรียญรุ่นนี้นะครับมาให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วก็เป็นเหรียญที่พุทธาภิเษกแบบระดับจังหวัดนะครับเกจิ121รูปนะครับถือได้ว่ารุ่นนี้ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับใครรู้นะครับพุทธคุณนะครับก็เก็บไว้บูชาแน่นอนนะครับเพราะว่า เหรียญนี้สุดจริงๆนะครับผมในปี65นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ท่านใดมีข้อสงสัยนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาทยอยตอบให้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ